สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถบัสชาว 30 ทุกคนครับผม วันนี้อยู่กับทีมงานเดิมเช่นเคยครับผม สุนันท์เนื่องจำนงครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วก็จะเป็นรถพัดลมครับผม คันมิกกี้เมาส์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเจอกับรถแอร์ VIP กันบ้าง ว่าเขาจะแต่งสไตล์ยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ดูข้างหน้าก่อนนะข้างหน้าก็เนี่ยครับ งวงช้างครับผม แล้วก็ สาวหน้าหนึ่งแถวนะครับ บางคนก็เรียกซาวบางคนก็เรียกแก๊ปนะครับผม ต่างกันไป ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพาจะดูกันนะ ว่าเขาติดติ๊กเกอร์สังกัดไหนกันบ้าง นี่ครับ เทคนิครถแต่ง by วุฒิชัยการันตีครับผม นี่ครับ ข้างหน้าก็เนี่ยครับ ซาวหน้าหนึ่งแถวนะครับ ครับแล้วก็มีมิชลินข้างบนครับประดับไว้ สวยงามครับ เนี่ยครับก็เป็น ตามสไตล์รถแอร์ VIP นะครับคันนี้ก็เป็น รถแอร์ VIP นะครับผมก็ติดต่อเช่าเหมากันได้ครับ สบายๆครับ ไม่ร้อนแน่นอน แอร์มีทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเราพาดูข้างในแต่เดี๋ยวไป พาดูข้างนอกก่อนแล้วกันครับ ครับลายก็ ประมาณนี้ สีก็ยังสดใหม่อยู่นะครับคันนี้สียังสดใหม่อยู่ ถ้าสังเกตตามสไตล์รถแอร์ในยุคปัจจุบันนะครับ จะเน้นทางสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์นี่จะโดดเด่น มากๆนะครับ ทางสติกเกอร์ก็จะ เนี่ยสติกเกอร์ก็จะดู เป็นเอกลักษณ์ในความเป็นรถบัสแอร์นะครับ ในยุคปัจจุบันเนี้ยนะครับ ก็จะมียาวไปสุดนู่นเลยครับ นะครับ ส่วนลายก็ ประมาณนี้ครับลาย นะครับ ถ้าติดต่อที่เบอร์ก็เนี่ยเลยครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ นี่ครับ รถแอร์ VIP นะครับผม ท่องเที่ยวใกล้ไกลนี่ไม่ต้องกลัวเลยครับ สบายแน่นอน ลายก็ยังชัดอยู่ครับ เพราะคันนี้เพิ่งไปทำลายมาใหม่นะครับ ได้ข่าวมาคันนี้เพิ่งทำลายใหม่ คมครับ กริบ คันจริงสวยงามนะครับคันนี้ โอเคดูข้างหลังกันบ้างเนี่ยครับข้างหลังก็ตามรถแอร์ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับก็ โดยรอบก็สวยงามครับคันนี้ คืออย่าไปคิดว่ารถแอร์จะปาร์ตี้ไม่ได้นะครับรถแอร์ก็ปาร์ตี้ได้เหมือนรถพัดลมนะครับในยุคปัจจุบันที่ทำกันมา คือปาร์ตี้ได้เหมือนกันครับเดี๋ยวพาดูเดี๋ยวให้ดูติ๊กเกอร์ข้างบนหน่อย เนี่ยครับก็จะเป็นคล้ายๆเหมือน รถพัดลมครับคล้ายๆกัน ไม่ได้แบบว่าต่างกันเท่าไหร่นะครับคันนี้ ก็อย่างว่าครับยุคนี้ก็รถแอร์ก็แต่งพอๆกับรถบัสนะครับ พอๆกัน คือตอนแรกที่มาคันนู้นก็จะถ่ายครับแต่ประเด็นข้างในยังไม่พร้อมครับ ข้างในยังเก็บอยู่ครับเลยเดี๋ยวรอมาอีกทีก็เลยเอารถแอร์ไปก่อน เนี่ยรถแอร์ก็จะประมาณนี้ครับ ข้างบนก็ติ๊กเกอร์เช่นเดิมครับมีเหมือนกัน มีเหมือนทั่วๆไปนะครับ แต่คันนี้จะโดดเด่นเรื่องลายนะครับลายจะดูเด่นหน่อยคันนี้ โทนน้ำเงินนะครับ คันนี้พรุ่งนี้ไปงานด้วยนะครับคันนี้วันที่ผมกำลังถ่ายอยู่พรุ่งนี้ไปงานก็เลย เลี่ยมกริบเลย นะครับส่วนใครจะติดต่อเช่าเหมาก็ที่เบอร์นี้เลยครับ 0818650290 นะครับ สุนันท์เนื่องจำนงครับผมติดต่อเราได้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้าง พาไปดูข้างในกันบ้าง เดี๋ยวให้ดูเต็มๆคันก่อนนะครับ แดดออกแล้วสวยด้วยครับ ถ่ายแบบสวยเลย เนี่ยพอแดดออกแล้วก็ดูสวยครับรถบัสถ้าจะถ่ายให้สวยต้องมีแดดครับ อันนี้คือ เรื่องจริงนะครับ ถามพี่ๆหลายๆคนที่อยู่ในวงการได้ก็คือ ถ้า ไม่มีแดดถ่ายยังไงก็จะดูไม่สวยนะครับ แต่ถ้ามีแดดสักหน่อยอย่างเงี้ยครับแจ๋วเลย สวยมากครับสีมันขึ้นครับประเด็นครับ โอเคไปดูข้างบนกันบ้าง นี่ครับ เป็น โซน ห้องกัปตันครับ ก็จะมี ปุ่มเยอะแยะไปหมดควบคุมระบบนู่นระบบนี่นั่นนะครับ เหมือนรถพัดลมครับคล้ายๆกัน ข้างบนก็จะเป็นเรื่องของ ซาวเครื่องเสียงนะครับเป็นที่เก็บ ระบบควบคุม ก็จะเป็นปีเป็นอะไรพวกนี้ไปนะครับมีหมดนะครับ คือเหมือนรถพัดลมครับพูดง่ายๆว่าเหมือนรถพัดลมเลย ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ แล้วก็ เป็นสไตล์วินเทจนะครับ ก็จะมีเกือบทุกๆคันแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเกือบทุกๆคัน มีปงมีป้ายอะไรทั่วไปนะครับ รถแอร์คันนี้ก็จะมีบูธดีเจด้วย สร้างความบันเทิงข้างบนได้เลย เนี่ยข้างบนก็จะ VIP ก็มีไฟเทคเหมือนรถพัดลมครับ เหมือนกันครับ เป็นที่นั่งแบบ VIP สบายๆครับ นี่ก็เป็นการตกแต่งของ บูธดีเจครับ ก็จะประมาณนี้ ครับก็จะอยู่ในทำนองประมาณนี้ ทั่วๆไป โอเคเดี๋ยวเราไปดู รอบๆข้างบน เบาะนั่งสบายนะครับ ไม่ต้องกลัว แล้วก็ ระบบความมันก็ไม่แพ้รถพัดลมนะครับคันนี้ ก็เรียกได้ว่า อยู่ในระดับที่ไปได้ครับ สนุกได้เหมือนกัน ข้างหลังก็ประมาณนี้ นะครับ ข้างหลังก็จะประมาณนี้ ก็มีตู้เบสตู้ซับนะครับ อยู่ข้างหลังเหมือนกัน นี่ก็เป็น ไฟเทค ก็คือมีเหมือนรถพัดลมครับ ในยุคนี้ ก็ ไม่แพ้รถพัดลมครับ ไปได้เหมือนกัน คนแก่นั่งได้วัยรุ่นก็นั่งดีครับคันนี้ ทีวีก็มีนะครับสองจอ มีตรงข้างหน้าแล้วก็ตรงกลางโอเคเดี๋ยวไปดูชั้นข้างล่างกันมั้ง นี่ครับชั้นล่าง เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น โซฟายาวเลยก็มีโต๊ะไว้นั่ง รู้กันดีครับโซนตรงนี้ของรถแอร์เขาทำอะไรกัน รู้ๆกันอยู่ครับนี่ครับ ก็ทั่วๆไปครับตามสไตล์ VIP ของรถแอร์ครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ โอเคแล้วกลับขึ้นไปดูข้างบนอีกทีหนึ่ง อีกสักรอบหนึ่งครับ ก็ยังไงฝากบอกไว้แล้วกันครับใครอยากดูรถบ้านไหนก็ พิมพ์ทิ้งไว้ครับถ้าเกิดผมไปได้ผมก็จะไปให้นะครับ และยุคนี้เป็นยุคโควิดกลับมารอบ3แล้วด้วย
ไปอ่ะไปทงไฟเทคไม่เปิดเลย
ก็ประมาณนี้ครับ
ฮะ ไม่เปิดไฟเทคเหรอ
ไม่ทันแล้วมั้ง เนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับ ตามสไตล์รถแอร์ VIP สนุกได้ไม่แพ้รถพัดลมครับ โอเคเดี๋ยวเราลงข้างล่างกัน
เปิดไฟเทคแล้วไง
เอาเปิดแล้วเหรอ โอเคโอเคพี่เขาเปิดไฟเทคให้พอดีผมถ่ายแล้วจบคลิปอยู่แล้ว นี่พูดกันแบบสดๆเลยนะเนี่ย นี่คุยแบบว่าออกคลิปเลยนะเนี่ย
เร็ว
เลียวเลยเนี่ยก็อย่างที่บอกไว้ครับว่า ความสนุกมันก็เหมือนรถพัดลมครับแล้วก็เย็นกว่า สบายกว่า ราคาก็จะสูงกว่า ตามระยะทางนะครับ ประมาณนี้ครับผม นั่งสบายหายห่วงครับผม ทางเลี้ยวมั่นคงทางโค้งมั่นใจฮะ รถบัสย่านชลบุรีครับผมนี่ กลางวันก็อาจจะมองไม่ค่อยชัดกันมากครับเดี๋ยวกลางคืนมันจะชัดกว่านี้ ครับเรื่องราวของไฟเทคก็ประมาณนี้ครับสนุกได้ข้างหน้าข้างหลังครับเต็มที่เหมือนกัน ต้องขอบคุณพี่เขามากเลยที่มาเปิดให้เราก่อนที่เราจะปิดคลิปกันอยู่แล้วจะเดินลงอยู่แล้วเขาเพิ่งมาเปิดให้
ไปข้างนอก
ยังไงก็อย่างที่บอกไว้ครับใครอยากจะดูคลิปรถบัสบ้านไหนก็พิมพ์เม้นต์กันเอาไว้ได้เลย ไปได้ก็จะไปให้ครับ เรามัน ช่องเรามันสายแบบว่าเรียวๆอยู่แล้ว ลุยได้ก็ลุยลุยไม่ได้ก็ไม่ลุย <laughs> โอเคครับผมก็ฝากไว้ด้วยกันครับสุนันท์เนื่องจำนงครับ ในยุคที่โควิดระบาดนี้ก็ต้องซ่อมบำรุงดูแลกันไปครับ เป็นกำลังใจให้ทุกรถบัสทุกบ้านครับ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องพวกเราด้วยกันนะ <laughs> เนี่ย นี่เขาบอกเอาตากล้องมานี่ไม่ต้องเสียค่าตัวครับ มีแต่เครื่องดื่มอย่างเดียว ก็ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันครับยังไงช่องเราก็จะลงทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ผมปิดเทอมอยู่ครับก็พอไปถ่ายได้บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆเพราะว่าช่วงนี้มันติดโควิดด้วยครับก็ขออภัยกันไปพยายาม จะหามาจนได้ครับก็ยังไงขอให้เป็นกำลังใจให้พวกเรารอติดตามพวกเราต่อไปด้วยแล้วกันครับก็ กด subscribe กด กระดิ่งไว้กดไลค์กดแชร์กันไว้ครับเพื่อที่จะไม่เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราครับผม เพราะว่าเรามาถ่ายที่เราก็มาไกลครับผมจากกรุงเทพมาชลบุรีครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมเดี๋ยวจะพูดมากเกินไปเดี๋ยว คลิปต่อไปจะเป็นรถบัสใครก็รอติดตามกันส่วนใครอยากให้ผมไปทำที่ไหนก็อย่างที่บอกไว้ก็ เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ ก็ยังไงก็ลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ